ปล่อยรัฐบาลนี้ไว้ไม่ได้ เนื่องจากว่าเรื่องดีๆ ไม่ทำแถมยังขยันทำเรื่องจันไร จันไรทั้งนโยบาย จันไรทั้งเสียพื้นที่ เสียอธิปไตย เสียเงิน วทอีกแล้วกระทรวงวัฒนธรรม จบงาน Splash ตั้งชื่อไทยไม่ได้ งานอัตลักษณ์ไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะซอฟต์พาวเวอร์แปลว่าอะไรบางคนก็แปลอะไรนะ พลังนุ่มนิ่ม พลังนุ่มนิ่ม หมดปั๊บวันที่ 11 ประกาศอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะสามารถสร้างรายได้อีก 1 ล้านล้านบาท กี่โมงจบงานไปแล้วเนี่ย ใครไปดูบ้าง ผมแวบไปดูทุกทีอ่ะคือไม่ต้องดูก็ได้ คือการจัดงาน 4 วันน่ะมันไม่สามารถสร้างไอ้พลังนุ่มนิ่มได้ซอฟต์พาวเวอร์คือพลังซึ่งสามารถสร้างติ่งของประเทศไทยได้ ซึ่งไม่ใช่การเอาปืนเอามีดไปจี้เขา มันเป็นพลังของความอยากเป็นติ่งนั้นการจัดงาน 4 วันมันก็พิสูจน์แล้วว่า ปีที่แล้วมึงก็จัดซอฟต์พาวเวอร์มึงก็ 5,000 ล้าน ปีที่แล้วมันบอกว่าจะเกิดประโยชน์เนี่ย8 ล้านล้านนะ ปีนี้มันอาจจะหน้าด้านน้อยลงมันบอกว่า 1 ล้านล้าน 8 ล้านล้าน ปี 2567 กี่โมงมีอย่าง 8 ล้านล้านก็หมดไปแล้วไม่พูดถึงเลย คนถามอยู่เนี่ยเอาเงินไปทำอะไร ปีนี้มาอีกแล้วหมดเท่าเดิม แล้วบอกว่าจะได้ 1 ล้านล้าน จากสถิติที่บอกเนี่ยเหมือนไอ้ภูมิธรรมถามอะตกลงจะเชื่อเครดิตใคร ความน่าเชื่อถือใคร ก็มันเห็นอยู่ว่า 2 ปีที่ผ่านมามีแต่ละลายงบประมาณ เอาไปเกิดประโยชน์กับพรรคพวกส่วนตัว หรือแม้แต่นะฮะคุณดูทุกวันเนี่ยมันยังเหมือนเดิมเลยไอ้นางแพแตกแหกโค้งเนี่ยวันแรกลงพื้นที่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเถื่อนเนี่ยลงพื้นที่ใส่เสื้อกั๊กเสื้อคลุมเสื้อกันหนาวก็แบรนด์เนมตัวละ130,000ไปถึงหน้างานไปถึงงานถึงไปเปลี่ยนเป็นไอ้ชุดผ้าไทยให้ชาวบ้านเข้ามาตะโกนไล่หน้ายาโมลงพื้นที่ปึ๊บปั๊บเผลอเมื่อไหร่มึงใส่แบรนด์เนมถ้ามึงเป็นชาวบ้านร้านตลาดเรื่องของมึง นี่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมก็ยังไม่มีก้านสมองใดๆสับแล้วยิ่งคนเขาจ้องกันอยู่เนี่ยมันก็ต้องใช้อะไรที่เหมาะสมกับการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ถึงแม้จะเถื่อนก็ตาม เพราะอะไรอะไรก็ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมคุณไปดูเลยตัวละ130,000เสื้อคลุมกันหนาวอ่ะมันก็แสดงเห็นว่าไม่มีจิตสำนึกใด ๆ ที่นึกถึงหน้าที่ความรับผิดชอบใด ๆ เลย อย่าว่าแต่สำนึกว่ารักแผ่นดินรักวัฒนธรรมใด ๆ เลย และการที่มาเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยวันนี้ก็ต้องมาตอบว่าเอ้ยเหตุที่มันทำให้เขมรเนี่ยขโมยอวรรณกรรมไป และจะขโมยชุดไทยไปอีกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากที่กระทรวงวัฒนธรรมไทยเนี่ยจะชี้แจงเพื่อถอดมรดกโลกนั้นออกจากเขมรเพราะมันเท็จ